สวัสดีค่ะ วันนี้เซลโยส่งมอบรถนะคะ สี่ ประตูยกสูงรุ่นอ่า X Series นะคะ เดี๋ยวเราสอบถามความรู้สึกของลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะพี่ณรงค์
ครับผม
ค่ะอ่าตัดสินใจยังไงที่จะมาออกรถที่นี่คะ
ชอบครับที่นี่ ออกรถง่าย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็การบริการของเซลโยเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ โอเคครับ
ค่ะ
ผ่านครับผ่าน
ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะ
ครับผ่านง่ายครับ
ของลูกค้าซื้อคนเดียวหรือคู่ห้องคะ
คนเดียวครับ
ค่ะ แล้วก็ของแถมได้จริงตามที่คุยกันไว้ไหมคะ
ตามที่คุยกันไว้ครับ
ค่ะ อยากให้ลูกค้าแจ้งอ่าอ่าแจ้งข้อมูลให้กับเพื่อนๆหน่อยค่ะว่าคนไหนที่อยากจะออกรถเนี่ยอ่าช่วยแนะนำมาออกที่นี่หน่อยค่ะ
อ๋อ ที่ศูนย์อยุธยาครับที่นี่นะศูนย์อยุธยาครับ
ใช่ค่ะ
สายสายเอเชีย
ค่ะ
ครับผม
ออกรถง่ายเนาะ
ออกรถง่ายครับ
ได้รถเร็ว
ไม่รถเร็ว
ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการเซลโยนะคะ
ครับผม